Build up the volume.
สนับสนุนรายการโดยอิเดมิสึผู้นำด้านน้ำมันหล่อลื่นจากประเทศญี่ปุ่น
โอ้โห น้องแพรววันนี้มาทำอะไรเนี่ย Chip and Run
มาซ้อม Chip and Run ค่ะ
ทำไมล่ะ
ก็จะได้เล่นลูกสั้นได้ดีขึ้น
อ๋อ โอเค คือเราก็ยังอยู่กันที่บลูแคนยอนภูเก็ต
ถูกต้องค่ะ
เหมือนเดิมนะ แต่ว่าแหมแอบหนีพี่มาซ้อม มีอะไรปะเนี่ย
เผื่อมีเกมเผื่อมีเกม
อ๋อ โอเค แต่ว่าฐานวันนี้ที่เราจะมาเนี่ย น่าจะเป็นเกี่ยวกับลูกสั้นด้วยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ เป็นฐานของโปรเอนั่นเอง โปรเอจะมาสอนเด็กๆนะคะ วิธีการ chip and run ค่ะ โดยใช้เหล็ก 8 เหล็ก 7 หรือเหล็ก 6 ก็ได้
อ๋อเหรออ๋อเหรอ น่าสนใจ เพราะว่าปกติเวลาเราชิปข้างกรีนหลาย ๆ คนก็จะใช้พวก
หลอบ
lob 5 6 5 8 บ้าง แต่จริงๆใช้ได้ถึงเหล็ก 8 เลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมโอเค งั้นเดี๋ยวน้องแพรวพาไปดูหน่อยว่าโปรเอ๋มีเทคนิคอะไรในการสอนบ้าง เดี๋ยวพี่ต้องไปตามหาโปรชานก่อน
โอเค
แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูน้องแพรวเล่นเกมช่วงสุดท้ายเจอพี่ช่วง 2
ได้ค่ะ
โอเคไหมไป
โอเค
ไปหาน้องๆกันดีกว่า
สวัสดีครับน้องๆ ผมโปเอ๋ศิระวรพงศ์สภักดิ์นะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้โปเอ๋มาจากสนามกอล์ฟกองทัพอากาศ แล้ววันนี้โปจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องลูกสั้นด้วยการใช้เหล็ก 8 chip and run ไม่ทราบว่าเด็กๆ เคยลองเล่นกันมาบ้างไหมครับ
เคยครับ
หรือว่าชิปโด่งอย่างเดียว flop อย่างเดียว
ชิปโด่งบ้าง
5 6แล้วเคยเล่นนี่บ่อยไหม
ไม่ค่อยบ่อย
เดี๋ยววันเนี้ย
น้องๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่ะสวัสดีพี่แพรหน่อยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ วันนี้โปรเอจะมาสอนเรื่องอะไรคะ
วันนี้ผมจะมาสอนการเล่นลูกสั้นโดยการใช้ chip and run
ค่ะ
โดยการใช้เหล็ก 8 ครับผม
โอเค ดูฟังดูน่าสนใจมาก
ครับผม
แต่ว่าก่อนอื่นเพลขอให้น้องๆ แนะนำตัวกันก่อนนิดหนึ่งค่ะ เริ่มจากคนแรกเลยค่ะ
ชื่อเฟื่องฟ้าค่ะ จังหวัดสงขลาค่ะ
อืม โอเค
ชื่อใบหม่อนครับ จังหวัดภูเก็ต
ชื่อกันครับ มาจากจังหวัดสุราษฎร์ครับ
ชื่อโดโด้ครับ มาจากจังหวัดภูเก็ตครับ
ชื่อโมโม่ครับ มาจากจังหวัดภูเก็ตครับ
พี่น้องกันป่ะเนี่ยโมโมโดโด
ไม่
ไม่ใช่เหรอ <laughs> โอเค
ชื่อโชกุนครับ มาจากจังหวัดภูเก็ต
ครับ
ชื่อชัดครับ มาจากจังหวัดภูเก็ตครับ
ค่ะ วันนี้โปรเอจะมาสอนอะไรเป็นอย่างแรกก่อนคะ
วันนี้จะมาสอนเรื่องของการ set up การจับ grip แล้วก็ stroke แล้วก็ตามด้วยวิธีการกำหนดจุดตกครับผม
ค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
ครับผม
โอเคค่ะเดี๋ยวนิดนึง
คือเรา set up อย่างนี้ถูกไหมครับการเล่นลูกสั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องไปใช้ body ข้างล่างมากพอเรายืนแค่ปุ๊บเนี่ยเราจะรู้สึกได้ว่าช่วงเนี่ยเราเบี่ยงหรือแกว่งได้ง่ายขึ้น ง่ายขึ้นไหมครับ ทีนี้อย่างต่อไป วิธีการจับ grip ก็คือจับ grip เหมือนปกตินั่นแหละเพียงแต่ว่าอยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยจับให้ต่ำกว่าปกตินิดนึงคือโชกลงมานิดนึง เห็นไหมครับ อย่างต่อไปคือ เราท่า set up เราได้แล้ว grip เราได้แล้วอย่างต่อไปตำแหน่งลูกกอล์ฟ ให้น้องๆทุกคนตำแหน่งลูกกอล์ฟค่อนมาทางขาขวาเห็นไหมฮะอย่างสมมติตรงกลางคือตรงนี้ ค่อนมาขาขวาก็คือตรงนี้ แล้วให้ดันมือซ้าย ให้อยู่หน้าลูกกอล์ฟลักษณะนี้เห็นไหมฮะจะสังเกตว่าแขนซ้ายกับเหล็กเราจะเป็นชิ้นเดียวกันแล้วเห็นไหมครับ และวิธี stroke หรือวิธี backswing downswing ให้น้องๆทุกคนเนี่ยใช้ความรู้สึกอันเดียวกับเวลาเรา putt นึกออกไหมฮะเพราะเวลาเรา putt เนี่ยถามว่า หักข้อมืออย่างนี้ไหม แล้วเวลาเรา putt เวลาเรา follow through หักข้อมืออย่างนี้ไหม เพราะฉะนั้นเวลา backswing ก็รักษา ไม้กับแขนเราไว้ให้เป็นชิ้นเดียวกันเห็นไหมฮะเวลา follow through ก็ให้เป็นชิ้นเดียวกันก็คือพูดง่ายๆให้รักษาตัว V เห็นไหมฮะ เราจับตรงนี้เป็นตัว V เห็นไหมครับ ให้รักษาตัว V ไปตลอดทาง feeling การ stroke จะเหมือน putt เกือบแทบจะทุกอย่างเลยไม่กระแทกไม่งัดไม่เคาะข้อมือ โอเค เรื่องการกำหนดจุดตกก่อน ทีนี้ อยากจะเดี๋ยวโปรจะลองนับ9ตำแหน่งจุดตกจากตรงนี้ 8 9 10 11 12 13 14 15 16มาตรงนี้ก่อนมาตรงนี้ก่อนครับ ระยะทั้งหมดประมาณ16หลา เพราะฉะนั้นโปรอยากให้ทุกคนเนี่ยแบ่งกรีนเป็นทั้งหมดแบ่งกรีนเป็นทั้งหมด4ส่วน แล้วครับให้ลูกที่ส่วนแรกแล้วก็วิ่งอีก3ส่วน เข้าใจไหมครับ แล้วถ้าเกิดว่าแบ่งจุดตกเป็น4ส่วนส่วนแรกจะต้องกี่หลา
4 หลา
4หลาเพราะฉะนั้น เดี๋ยวโปรจะลองตีให้ดู ตำแหน่งลูกกอล์ฟมาอยู่ตรงนี้ มาทางนี้มาทางนี้น้องกันขยับมาทางนี้หน่อย 1 2 3 4ก็คือให้ลูกกอล์ฟตกจังหวะแรกที่ตรงนี้แล้วที่เหลือปล่อยให้เป็นหน้าที่ของแรงก็คือให้ลูกวิ่งไป ใจเย็นๆนะโอสั่งก่อนนะครับ น้องแพรว ถอยมาทางนี้นิดนึงให้ลูกกอล์ฟอยู่ขวายืนตัวสูงขึ้นหน่อยอย่าไปก้มอย่าไปก้ม ดีขึ้นดีขึ้นแต่ทีนี้ลองชัดลอง set up ใหม่ set up ใหม่ set up ใหม่ เวลาน้องชัดขึ้นเนี่ยตอนขึ้นไม้ยังมีหักข้อมือนิดนึงไม่เอา เราดันใช้ไหล่ซ้ายดันมาให้หน้าไม้เหมือนกับตอนที่เรา set up อ่ะแล้วก็ follow through ไปโอเค ลองดู ดีขึ้นแต่ตำแหน่งจุดตกต้องอยู่ตรงนี้ถูกไหมมันถึงจะไม่เลยโอเคลองซ้อมดู ใช้ได้นะใช้ได้เลยใช้ได้ดีเลยทีเดียวแต่ทีนี้ set up เวลาการ set up อย่าไปเอียงไปน้ำหนักไว้ที่เท้าขวาให้อยู่ทางซ้าย 70% โอเค ลองดูอีกลูกหนึ่งลองดูลูกหนึ่ง โอเคน้ำหนักทิ้งขาซ้าย 70% โอเคถูกต้องไป ดีมาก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  โอเคอ่ะลองซ้อมดูนะครับ โดโด้ใช้ได้แต่ว่าโดโด้ยืนกว้างไปนิดนึงโปรอยากให้ยืนแคบกว่านี้หน่อย อ่ะฮะ โอเค ดันมือไปข้างหน้าโอเค นั่นแหละแล้วรักษาแกนตรงนี้ตลอดเวลาไป ถูกต้องถูกต้องถูกต้องครับถูกต้องครับ โอเค ใบหม่อนอ่ะลุย ยืนยังไงเอ่ยไม่เอา ยืนขาชิดกันครับยืนขาใกล้ๆกันแคบๆหน่อยโอเค ดันมือไปข้างหน้านิดนึงแขนซ้ายตรงถูกไหม ถ้าตรงแล้วมันติดก็ถอยหลังไปนิดนึงครับ ไม่ใช่ถอยหลังไปทางนี้ โอเค อ่ะ แขนซ้ายตรงไหมเอาแขนซ้ายตรงนี้ตรง โอเคไป โอ้โห ตกจะถึงธงอยู่แล้วโปรให้ตกตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ใช่ไหม แล้วให้มันวิ่งไปเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อีกลูกหนึ่งกำหนดน้ำหนักใหม่ มา ใบหมอนมาขยับมาตรงนี้ ยืนแคบหน่อยยืนแคบลูกกอล์ฟอยู่ขาขวา แขนซ้ายเหยียดตรงถูกต้องครับ ถูกต้องแล้วดีมากดีมากไป โอ้โห โอเคดีโด เดี๋ยวในพิเศษเลยนะ ใช้ได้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  ทีนี้น้องโชกุนยืนเวลายืนเนี่ยพยายามอย่ายืนอย่าย่อเยอะยืนให้สูงเข้าไว้ยืนให้สูงไว้แล้วแขนซ้ายให้ตรง backswing ตึงลงส่งตึงถูกไหมจุดตกตกแค่ตรงนี้พอ โอเคนะครับ ลองดู ดีมาก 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 โอเคเด็กๆครับมารวมกันก่อน มารวมกันก่อน มารวมกันก่อน มารวมกันก่อนยืนตรงนี้ โอเค ทีนี้วันนี้ปัญหาโดยส่วนมากของแต่ละคนคือบางคนยังให้น้ำหนักขาดขาดเกินเกินอยู่ต้องเอาไปฝึกฝนกันและอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องการ set up บางคนยังเอาตำแหน่งลูกกอล์ฟไว้ทางตรงกลางหรือค่อนมาทางซ้ายอยู่ เพราะฉะนั้นพยายามให้ค่อนมาขวานิดนึง
สำหรับช่วงนี้นะคะ พวกเราเด็กๆ ทุกคนก็ต้องขอขอบคุณโปรเอมากๆนะคะ ที่มาให้ความรู้กับพวกเราเนาะงั้นขอบคุณโปรเอกัน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวในช่วงสุดท้ายเดี๋ยวพวกเราจะมีเกมกันมีใครอยากเล่นเกมบ้างยกมือ ทุกคนเลย โอเคค่ะ ส่วนช่วงหน้านะคะพี่อิดกับโปรชานนะคะ จะมีเทคนิคหรือว่าlesson golf อะไรมาฝากท่านผู้ชมรอชมกันเลยค่ะ
Build up the volume.